ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Mining Simulator 2 นะครับ วันนี้ก็เกมนี้คือผมเคยทำคลิปมาแบบตั้งแต่นู่นแล้วคือนานแล้วนะครับ อ่า คือผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เล่นมานิดเดียวแหละ เออ คือไม่ มัน มันไม่ส่งผลอะไรมากหรอกนะครับ คือผมก็ปลด ปลด ปลดล็อกโซน โซนถึงโซนที่สามเองนะครับ คือจริงๆแล้วมันมีโลกต่อไปด้วยนะครับ อ่า มันมีโลกอีกโลกหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้คือเป็น อ่า โลก โลกแรกนะครับ อ่า อืม อัน อันนี้ผม ผมลืมการเล่นไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เล่น เล่นยังไง เดี๋ยว อ๋อ มา มา teleport ตรงนี้ครับ ที่ ที่ผม ที่ผมปลดล็อกโซนนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือผม อ่า เพื่อนขุดลงมาครับ เป็น เป็นรูให้ครับ ผมก็เลยกระโดดลงมาครับ ไม่ต้องห่วงครับ เออ เออ ผม ผมไม่ได้เล่นเองนะครับ แต่เพื่อนขุดให้ครับ เออ <laughs> มา นะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มาครับ มาดูหน่อยสิ มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันมีโลกใหม่นะครับ แต่ไปยังไงนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้มี shop เหมือนเดิมนะครับ มี shop เหมือนเดิม ที่จำได้ อ่า โอ้โห <laughs> Robux มาครับ ในโลกที่สอง โซนที่สอง มี shop ครับ มาดูกันหน่อย นี่ครับ จะมีเป็น อ่า คือเราต้องปลดล็อกโซนใหม่ เราถึงจะซื้อพวกอาวุธใหม่ได้นะครับ นะ โอ้โห โคตรลึก เราต้องมาขุดตรงนี้ก่อนนะครับ คือข้ามโซนไป คือมันขุด ขุดยาก โห ดู เนี่ยครับ คือผมเจอรูเนี่ย แล้วผมก็กระโดดลงไป แล้วก็เจอโซนต่อไปไง นะดู เนี่ย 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 ดู ถ้า ถ้าเราข้ามโซนก็จะประมาณนี้เนี่ย อืม คือ มัน มันยากมากอะ ขุดยากมากครับ อ่า กลับไปโซนแรก กลับไปโซนแรกก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว เราจะมาโซนที่สามตรงนี้เลย นะครับ แร่น่าจะดี น่าจะแพงนะครับ โซนที่สาม Dark Stone ทำไมมันเป็นสีเขียว Dark Stone นี่ครับ เรามีระเบิด เอามาแปะเลย แปะ ระเบิด ระเบิด ดูดิ ระเบิดไม่เข้า <laughs> ระเบิดยังไม่เข้าอ่ะทุกคนดู แข็งขนาดไหน สุดยอด โอ้โห ขุดอย่างยาก ยากมาก กว่าจะได้แต่ละเมตรเนี่ยคือ มาครับ ตอนนี้เราฟาร์มจนมีเงินซื้อแล้ว มีเงินซื้อ pickaxe pickaxe เพชรแล้วครับทุกคน ซื้อไปเลย ไม่ต้องกลัวหมดเงินนี่ครับ pickaxe เพชร แต่ แต่ skin ลาวานะครับ อ่า จริงๆมันคือเพชรนะ แต่ แต่ผมใส่ skin ลาวาเข้าไปนะครับ เออ นะ skin magma สิ ไม่ใช่ skin ลาวา ขุดเร็วขึ้นไหม เออ ขุดเร็วขึ้นหน่อยนึง หน่อยนึง <laughs> หน่อยนึง เอ้ย แต่ แต่คือทีนี้คือขุดทีเดียวหายเลย เนี่ย ขุดทีเดียวหายเลยครับ สบายแล้ว ต่อไปก็จะไป อ่า ขุดเป็นกระเป๋าเนาะ เออ อัปเกรดกระเป๋าสิ ขุดกระเป๋าเลย จะบ้าหรือเปล่า อัปเกรด อัปเกรดกระเป๋า อะฮะ โอ้ กระเป๋าตอนนี้คือเต็มง่ายมากครับ ขุดง่ายแล้วก็เต็มง่ายด้วยไง เออ มาแล้วครับ ฟาร์มมาเงิน สองแสน แบบรวดเร็วนะครับ เราก็จะไปซื้อ pickaxe ใหม่นะนี่ ไม่ใช่ pickaxe มันคือที่ ที่เจาะเหมืองเลย เออ มา ลองดู ขุด โอ้โห แบบ <laughs> สั่นมาก อืม อื้อฮือ สั่น สั่น มา เราก็จะลงไปที่เก่าที่เดิมที่เราทำเอาไว้ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ่อ ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเค น่า น่าจะใช่แหละ <laughs> ไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละ ลืมนะครับ น่าจะใช่แหละ โอ้โฮ ไม่ใช่ได้ไงแล้ว คือผมแนะนำว่าให้อัปเกรดเป็นกระเป๋าก่อนเลยนะครับ เอาจริงนะ เพราะว่ามันจะฟาร์มง่ายมากเลยนะครับ คือไม่ต้องขึ้นไป sell บ่อยนะครับ อ่า ถึงแม้จะขุดช้าแต่ แต่มันก็ได้เงินมากขึ้นอยู่ดีนะครับ เออ นะ แต่ยกเว้นแบบพวกแร่อะไรที่มันต้องใช้ อ่า อ่า ที่ขุดโดยเฉพาะนะครับ อืม ที่ ที่ขุดที่จะต้องเป็นเลเวลสูงขึ้นไปก็ ก็ ก็ต้องไปนะครับ ก็ ก็ต้องไปอัปเกรดอะ ไม่ใช่ปล่อยไว้อย่างนั้นก็คือขุดไม่ได้ก็ช่วยอะไร ขุดต่อไปแบบ easy easy ครับ ไม่มีอะไรมาก คือตอนหน้าเงินของผมฟาร์มแบบ very very ง่ายเลยนะครับทุกคน คือง่ายมากนะครับ เพราะมีสัตว์โหดด้วยมั้งนะครับ ดูจากทรง ตอนนี้ หกแสนห้า ซื้อได้แล้ว ซื้อเลย นี่ เป็นลูกกุญเจาะใหม่นะครับ อื้อหือ ดำปีด้วยแมกมานะครับ ผมเติม skin เข้าไปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มันเลยเป็นอย่างนี้ นะ เติม skin เข้าไป ไปโซนสามเหมือนเดิมนะครับ แล้วอันนี้คือรูของเราจำได้เลย แล้วมันมีคนมาช่วยขุดนะครับ อืม เนี่ย คนเนี้ย มันเขามาช่วยขุด ทำไม ผมไม่อยากให้คุณมาช่วยขุด ผมอยากขุดคนเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ ขุด ขุด ขุดได้ก็ขุดนะครับ อ่า ขุดเชิญครับ ผม ผมไม่ว่า ผมไม่ว่า ขุดเลย <laughs> เชิญขุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ รู้สึกว่าเขา เขาเหมือนไม่ได้ชั่วเลยนั่นน่ะตอนเนี้ย อ่ะ ลองไป ปล่อย อันเนี้ย สงสัยเขา เอ เอฟ เค แน่เลย อ่ะ โอ้โห โอ้ ว้าว ว้าว thank you thank you โอ้ ของคุณน่าจะโหดมาก น่าดูนะครับ อ่า มา โอ้โห ที่ขุดนี่ ที่ขุดเลยครับเนี่ย มองดีๆ นึกว่าจอบไฟ จอบติดไฟแน่เลยอย่างงี้ ไม่ใช่ละ ขุดต่อไปครับ เราขอแยกทางเป็นทางของเรา โอ้ no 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 please please stop please stop please stop please ผมขอมาทางนี้ ขอมาทางนี้ พี่ พี่ไปทางไหนก็เชิญเลยครับ ผมขอขุดเอง <laughs> ผมขอขุดเองนะ พี่ขุดแบบ คือไม่สนใครเลยอะ แบบ <laughs> ขุด speed Speed Simulator แบบปึ๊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 บไปเลยอะ เร็วมาก คือเงินคือผมได้ติ๊กละแสนนะครับ เกินแสนแน่นอนครับ ติ๊กหนึ่งอะนะ น่าจะมีสัตว์ช่วยคูณนะครับ ผมว่านะ มันเลยเร็วครับ เร็วแรง แล้วก็จะขุดต่อไป เฮ้ย นี่เป็นแร่ใหม่ แร่ diamond แร่ใหม่ ขุดไป ห้าพัน ราคา โอ้ เพื่อน เพื่อนมาแย่งขุดทำไม เราอุตส่าห์แยกทางเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ ยังจะมาแย่งอีก เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนต้องมาขุดรูของเราด้วย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน Stop please Stop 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 please เพื่อน stop stop I don't like this stop โอเค ไปละ ไปละ ไม่อยู่แล้ว ไปไกลด้วย ผม ผมจะออกห่าง ไปแล้ว ไปแล้ว ผมเล่น ผมเล่นมุมซิกแซกละ ซิกแซก ปั๊บ แซก แล้วก็ ปั๊บ กลับมาตรงนี้ ซิกแซก ปั๊บ เจอ diamond โอ้ย ของดี ของดี ขุด ขุด ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย แร่อะไรเนี่ย ฮะ ไมทริล แร่อะไร <laughs> แร่อะไรชื่อไมทริล บ้าหรือเปล่า นี่ diamond ของดี ขุด ขุด อือหือ ขุดไป ดี เจอแร่นี้ ขุดไป ดี ขุดต่อ นะครับ นี่ diamond ดี diamond diamond เพื่อน เพื่อนยังใช้จอบทองอยู่เลยอ่ะ <laughs> เพื่อนยังใช้จอบทองอยู่เลย มันจะขุดได้มันน่าจะจอบทองอะ ฮะ อุ้ยเจอ diamond ของดี ขุดมา diamond ของดี ผมว่าติ๊กนี้ผมจะพอแล้วนะ เออ ติ๊กเนี้ยผมพอละ ผมว่านะ ผมขอพอแล้วติ๊กนี้ นะครับ คือกระเป๋าเนี่ยหมดพอละ ต้องลาแล้ว ต้องลา มา ขุดต่อ ต่อไปแบบ ซุปเปอร์เร็ว ดูดิ อย่างเร็ว เร็วมาก คือแร่ไม่ต้องสนแล้วตอนนี้ ไม่สนละ คือมีแร่เยอะแค่ไหนไม่สนละ ขอขุดต่อไปละกัน ยกเว้นแร่ที่มันแบบดีๆ เช่น diamond นะ diamond ขุดต่อไปครับ ทำอะไรไม่ได้ ก็ขุดต่อไป เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยขุดใช่ไหม เพื่อน เพื่อน เพื่อนใช้ที่ขุดอะไรอะ เพื่อนยังใช้จอบทองอยู่เลย สงสาร สงสารเพื่อน ใช้จอบทองอยู่เลย มาเพื่อนขุดต่อไปละกัน ขอแยกทาง <laughs> ขอแยกทางเป็นของตัวเอง อ้าวเพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนมานะ โอ้โห เพื่อนมาแย่งแล้ว ซิกแซกละ ไม่อยู่ละ ซิกแซกละ ผมเปิดโหมดซิกแซก อ่ะ เพื่อนตาม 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 ไม่อยู่แล้วนะ เพื่อนตาม เพื่อนตาม ปั๊บ แล้วก็ซิกแซกอีกทีหนึ่ง ปั๊บ แล้วก็ขุดลงไป แค่นี้แหละ พอ ซิกแซกพอแล้ว เออ ซิกแซกอีกทีหนึ่ง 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 ปั๊บ อ่ะ แค่นี้แหละ เอ้ย เพื่อนตามมาจนได้ เพื่อนรู้ทางนะ เพื่อนรู้ทางนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนรู้ทางนะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนเขารู้ทาง รู้ทาง อ้า เพื่อนไปแล้ว ไม่อยู่ละ เพื่อนไปแล้ว เราก็ เราก็ไปนะครับ เราก็จากลาก่อนนะเพื่อน พอดีเราต้องไปตามทางของตัวเอง จากลาก่อน ปั๊บ จากลา ลาก่อน ไม่ใช่จากลาก่อน ลาก่อน คือตอนนี้ขุดแป๊บเดียว อ่า ดูกระเป๋าจะเต็มแล้วเนี่ย ขุดแป๊บเดียว กระเป๋าจะเต็มแล้ว คิดดูดิ ที่ขุดเราดีแค่ไหนดู ดูดิ ว้าวเลย ถึงกับว้าวเลยนะครับ ใครเห็นก็ว่าโปร มาครับ สำหรับเกมนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ โอเคนะครับ อุ้ย ผีหลอก ผี อ่า สัตว์เราเป็นผีแล้วเนี่ย เพิ่งเห็นว่าสัตว์เราคือผีเนี่ย ghost เนี่ย โอ้โห ผี ครับ ขุดต่อนี้ <laughs> เราขุดทีเดียวแตกแล้วครับ ตอนนี้ โอเค ออก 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 ออกไปโซนแรกก่อน พอละ อันนี้พอละนะครับ พอก่อน ไป sell ก่อน โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ก็ไว้เจอกัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายนะ ลูฟี่